Hello everyone, today we will talk about the use synonym in my life.
ค่ะ เริ่มกันที่คำแรกนะคะคำว่า gather collect pick ที่แปลว่าเก็บหรือสะสมนะคะ ใช้ต่างกันยังไง มาดูกันเลยค่ะ
Collect หมายถึงการรวบรวมไว้หรือสะสมโดยมีหลักเกณฑ์ Example: My sister likes to collect stamps.
Gather เก็บหรือรวบรวมสิ่งต่างๆ ที่กระจัดกระจายให้เป็นที่ให้เรียบร้อย Example: A flock of sheep gather in the field.
Picked หมายถึง เก็บในลักษณะหยิบขึ้นมาจากพื้น Example: Amy picked a pin from the floor.
คำต่อไปนะคะคำว่า assignments housework homework ซึ่งแปลว่างานหรือการบ้านใช้ต่างกันอย่างไร รับชมได้เลยค่ะ
Homework หมายถึงการบ้านหรืองานด้านการศึกษาของโรงเรียน Example: Have you finished your homework?
Assignment หมายถึง งานที่ได้รับจากผู้ที่ใหญ่กว่า Example: My assignment is to detect when the Mandalore is.
Housework หมายถึง งานเกี่ยวกับการดูแลบ้าน เช่น ซักผ้า ถูบ้าน กวาดบ้าน รีดผ้า Example: Somebody says that housework is a woman's duty.
คำต่อไปนะคะ near to be close to nigh หมายถึง ใกล้ชิด หรือใกล้ แตกต่างกันอย่างไรเราไปดูกันเลยค่ะ
Near แปลว่าใกล้ เป็นได้ทั้ง adverb adjective และ preposition สุดแท้แต่ตำแหน่งในการวางประโยค Example: My house is near the hospital.
To be close to หมายถึงใกล้ชิด มีน้ำหนักมากกว่าคำว่า near แต่อย่าลืม เวลาพูดหรือเขียนต้องใช้เป็น be close to. Example: Her house is close to mine.
Nigh หมายถึง ใกล้ เป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างโบราณ มักนิยมใช้ในบทโคลง Example: Love is often nigh blindness. คำต่อไป rob steal surprise ที่แปลว่า ขโมย โจรกรรม และปล้น ใช้แตกต่างกันอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลย
Rob หมายถึง การขโมยโดยใช้ความรุนแรงเพื่อชิงเอาทรัพย์สินของผู้อื่น Example: He robbed her of her motorcycle.
Steal หมายถึงการหยิบฉวยเอาของคนอื่นไปอย่างลับๆ Example: Someone has stolen my bicycle.
Spy แปลว่า การเข้าไปสอดส่องหรือดูพฤติกรรมของผู้อื่นว่าใครทำอะไรที่ไหน Example: We try to spy into his action.
คำต่อไป Is have great.